ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่ผมนะ DXRPOK TV นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกมกับ คุณเกตนะครับ ครับผม เดี๋ยวต้นไม้คราวนี้เขากลับไป
ตัดต้นอื่นนะ
ก็เอาชีวิตรอดเก่าก็เซิร์ฟหายนะครับแล้วผมจะลบทิ้งนะครับ วันนี้ไม่มีตัวช่วยอะไรนะ ก็มาดูกันเลย Oh my god เอาไปหาบึก
สร้างบ้านด้วยอะไรไม้เอ้ย
ไม่ดิ
ไม้เลยไม่ต้องสร้างดินใช่ปะ
ไม่ชอบดิน
สร้างตรงไหน
ตรงไหนก็ได้
จะสร้างนะ
สร้างตรงดินดีกว่าป่ะ
นะ
สร้างดินดีกว่า
สร้างบ้านด้วยดิน เขาทำที่ขุดก่อน ขุดดินนะ
เขาทำแล้ว
เดี๋ยวจะช่วยขุด เดี๋ยวบ้านไม่ต้องใหญ่มากเลยค่อยซ่อมแซมมา ซ่อมแซมไปเรื่อย
ตรงนี้
อะไรอะ
ตรงนี้ที่เราทำบ้านกันนะตรงนี้
อันนี้เขาขุดดินเฉยๆ เขาขุดดินเอาดิน
ยังไงเนี่ย อ้าวเจอทางสว่างไอ้สัส
โชคดีครับวันนี้
ตัดไม้ไม่ได้เก็ตขอไม้หน่อย
หมดแล้ว
เอาสติ๊กมาให้เขา
มาเดี๋ยวเอาให้
ไหน โอเคได้ละขอบคุณ
ทำอะไรอ่ะ บ้านเราอยู่ไหน
เรายังไม่แกสร้างบ้านนี่เดี๋ยวเขาจะขุดเมืองก่อน อย่าขุดอย่าขุดอย่าขุดอันนี้ ปรับ หวังว่ามันคงไม่มีน้องเขียวนะ โอ้ my god โอ้ยเหี้ย เกตทางครึ่งแล้วเหรอ ดีมาก ดีมาก เกตระวังนะเว้ยน้องเขียวนะเว้ย ได้ยินเสียงไหม ขึ้นมาเร็วๆ เดี๋ยวน้องเขียว โอเคทำบ้านตรงนี้ไง
อันนี้ก็คือเหมืองเราโอเคไหม
เออ ไม่มีไม้แล้ววะ
หาต้นไม่ได้เหรอ เราก็ไม่ขุดไกลๆให้เลยไหม
ไม่ต้อง
ใช่ไหม แกไปแล้ว
โอ๊ยเนี่ยไงไม้
ก็ใช่ไง
เดี๋ยวเอาขุดหินกัน
ครับ โอเค
ก็แม่เกตเรียกนะก็ต้องเอาไปด้วย แป๊บนึงครับ มันย้ายไปเรื่อยๆเอาแล้วไงแหลกไงเซิร์ฟกู แหลกแล้วไงเซิร์ฟกู เอาเกตที่ผ่านแล้วไง
ทำไม
เน็ตไม่มี
เขาข้ามไปฝั่งนู้นแล้วอ่ะ
เออ
ตัดไม้อยู่นะ แกก็สร้างบ้านเลย
เป็นไรเนี่ย เซิร์ฟค้าง ก็เป็นไรนะก็เริ่มเล่นใหม่ ชิวๆชิวๆโอเคก็มาต่อกันนะ เมื่อกี้แม่แกเรียกทำไมวะเกต
ก็โทรศัพท์อยู่ไงกูก็บอกว่าถ่ายคลิปอยู่
นะ
แม่กูก็ร้องไห้
ก็วันนี้ก็ต้องขอโทษนะครับที่ผมไม่ทำนานนะครับ แม่งรู้เหรอกูเป็นแกตเกม
นะ
แม่งรู้เหรอ
ทำไม
ว่ากูเป็นไรอ่ะ
เป็นคน
เหี้ย เออมึงวางดินไปหมดแล้วเหรอ
จริงเลย
ดินเนี่ยวางเขาจำได้ว่างั้น
อืม ก็จำทางไม่ได้
ฉลาดว่ะเหี้ย ฉลาดนะมึง สร้างบ้านอย่างนี้เลยไหม
ก็ดีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวต้องไปอยู่งั้นก่อนเดี๋ยวจุดเกิดกว่าจะมาก็ไกลอยู่
ใช่เราก็เดินได้ไม่เป็นไร
ไม่มีสะพานข้ามน้ำ ตัดไม้ทำสะพานใช่ไหม
เดี๋ยวเขาทำเอง ครับ
เจ็ด น้องไอ้แท้ของมึงเหรอ
ฮะ
น้องไอ้แท้ของเองเหรอ
เดี๋ยวเขาทำสะพานข้ามนะ
เดี๋ยวเขาทำเองไม่เป็นไร
จัดไป
มาเขาได้มากกว่า16แล้วล่ะ
อะไรอะ
ไม้อะ
แกไวอะมันพอไม่มีเหล็ก
พวกเขาใช้แค่นี้หินมันก็ไหว
จะไม่หินปะ
มีอยู่9 อัน
ขอบ้างดิ ขอจ้า
กึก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 
ครับ
บอกว่าไงนะ
ไม่รู้เดี๋ยวแต่ รอเขาก่อนนะ
ได้ นี่ทำสะพานก่อนเลยนะ ตอนแรก ทำสะพานทำสะพานทำสะพาน ฮะ
หนีว่ะ
ทำสะพาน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  โอเคสะพานเราเสร็จแล้วนะครับ
ไหนสะพาน สะพานพะแวงเหรอครับ
สะพานแค่เส้นเดียว
เดี๋ยวกูทำสะพานนะ
ทำเลย
น่า
10 นาที
ได้10 นาทีแล้ว
เกือบแล้ว8 นาทีครับ
ไม่ใช่กี่นาที
ก็ไม่รู้สินะ
20อะ ถึงวะ
คงไม่ จะอัพคลิปช้า
นั่น
จะทำทำไมอ่ะ ไม่ต้องทำให้มันสวยหรอกมังเก็ต ทำแค่นี้ก็พอแล้ว มาแบตหมด แบตหมดช้าหมดเร็วอะ
ถ้ากูชาร์จแบตไปด้วยเล่นไปด้วยไหม
นะสายอะ
นี่เอาไป
แล้วปลั๊กอะ
เรียกปลั๊กไปอยู่
เอามาเนี่ยไอ้เกตใกล้หมดแล้วว่ะ ใกล้หมดแล้ว ทั้งสองคนนั่นแหละ ก่อนเกตไปไปมาๆกับกันแล้วมันเป็นหาแล้วมัน ขุดดิน
แม่กูจะพาไปซื้อให้น้องอะ
ฮะ
แม่กูจะซื้อให้น้องใหม่
อะไรอะ
โทรศัพท์
ทำไมอะ
แย่งกัน กูกับน้องแย่งกันทุกวัน
จะพาไปซื้อใหม่ไง ตอนไหน
ไปไหนวะกูไม่ไปอะ ซื้อให้น้องไม่ซื้อให้กู ใช่ไหม
เร็วๆเข้ามา เห็นบ้านไหม เห็นบ้านหลังเก่าๆไหม เซิร์ฟหลุดทุกครั้งเลยเกต อีมึงดิ อ่ะ อย่าบ้าจะโยกขาไปก่อน
โอเคครับ
อ่ะ จะโยกขาไปก่อนนะ ทำสีบอมซอมบี้ ไม่ได้ขุดถ่านมาเลยว่ะ กันซอมบี้ไปก่อนนะ
มีหินปะ
มี
กี่อัน
ไม่มีให้หมดแล้ว
ห่างก็ใช้8 อันใช่ปะ
เออ
ไม่มีอ่ะ หาย2 อัน ใช่ไหม
ว่า ขาดไปหลายอันอยู่